ติกฐิน
เอาละค่ะ
ทดสอบ 1 2 3 4ทดสอบ
1 2 3 1 2 3 5 6 6 6 6 6
โอ้ไม่ได้เอาอะไร
บัดนี้เป็นการอุปโลกกฐินพร้อมแล้ว นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิดานิโค ภันเต อิดังสัพปริวลังกฐินาทุสังสังคัสสะกฐินาทาลาหากาลี
เสียงหาย
กฐินาทาโล นังภิกขุนังภะคะวะโตภะคะวตานุญาโต เยนะกังขมานัสสะสังคัสสะปัญจกัปปิสันติอนามันตจาโรอสมาดาจาโลกโนโภชนังยาปทัตถาจีวะ โยจะ ติ เก สุจีวกาโลมหันติกโตภวิ อิดานิปนะ อากังคาติ
อา กังคามะ พันเต โส โคปนาพันเตกตินาคาโร ภะคะวตาปุกรัสสะอัคารวะเสเนวะอนุญาโต นานยตระปุกรัสสะอัคาระอัตตังโหติกตินันติหิอุตังภะคะวตา นาสังโฆกโนกตินังอัทรติสังฆัสสะจะอนัสสะจะสามัค ยาปุคคลัสเสวะ aṭṭhārā. Saṅghassapi gaṇassapi tasseva puggalassapi aṭṭhataṃ hoti kaṭhinaṃ. Idāni kaṭhinaṃ dussaṃ dassāma kaṭhinaṃ attharituṃ. Yo jiṇṇacīvaro vā dubbalacīvaro vā, yo vā pana ussahissati, ajjeva cīvarakammaṃ nidhāpetvā sabbavidhānaṃ aparihāpetvā kaṭhinaṃ attharituṃ samattho bhavissati.
Idha amhesu āyasmā caraṇadhammo bahussato dhammadharo vinayadharo sabrahmacārīnaṃ sandassako samādapako samuccetako sampahaṃsako bahunnaṃ ācariyo buddhavā ovādako anusāsako samattho ca taṃ taṃ vinayakammaṃ abhikoppetvā kaṭhinaṃ attharituṃ maññāmahamevaṃ sabbo yaṃ saṅgho imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato caraṇadhammo dhātukāmo tasmiṃ kaṭhinaṃ attharante sabbo yaṃ saṅgho sammādeva anumodissati āyasmato caraṇadhammo imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ dātuṃ rucati vā no vā sabbasīmassa saṅghassa.
Rucati āvuso.
Yadi āyasmato caraṇadhammo imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ dātuṃ sabbasīmassa saṅghassa rucati. Sādhu bhante saṅgho imaṃ kaṭhinadussaparivārabhūtaṃ ticīvaraṃ vassāvā sikkhāpītikāya aggahetvā āyasmato caraṇadhammo iminā apalokanena dadātu. Abhinadussaṃ pana apalokanena dīyamānaṃ pi na rohati. Asmā taṃ idāni ñatti duti yena kammena akuppena dvānārahena āyasmato caraṇadhammo demāti. Dhammasannidhānaṃ karotu.
Sādhu.
Namo tassa bhagavato
วะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สุญญา ตุ เม ภันเตสังโฆ อิยังสังฆัสสะกติยายุสังอุปันนัง ยะหิสังฆัสสะปัจจกนัง สังโฆอิมังกติยายุสัง อายสมะโตจรณะธัมโมตเนยะกติยังอัตถลิตุงเอ สายติ สุญญาตุ เม ภันเตสังโฆ อิยังสังฆัสสะกติยายุสังอุปันนัง สังโฆอิมังกติยายุสัง อายสมะโตจรณะธัมโมเตติ กติยังอัตถลิตุง ยาสายสมะโตธัมมติ อิมัสสะกติยายุสัสสะ อายสมะโตจรณะธัมโมทานัง กติยังอัตถลิตุงโส ตุนัสสะ ยะสานะธัมมติ โสภาเสยยะ ดินนังอิยังสังเทนะกติยายุสัง อายสมะโตจรณะธัมโม กติยังอัตถลิตุงธัมมติสังฆัสสะ ตัสสมาตุมิ เอวะเมตัง ธารยามิสา
สา ธุ
ธุ
โอ้ ลมยาวเลย ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบ
ฟ้าผ่าแล้ว
ดีเจเอาบ่น้ำดีเจ
อะไรนะอาจารย์อะไรนะปู่โรงพยาบาล
วันนี้ผมกำลังซ้อมกฐินอยู่ครับ ครับ โอเคเนาะ
มัทฉะน้ำมะพร้าว
พี่เกลไหมเอ้ยเนี่ยนี่ไหม
เดี๋ยวค่ะครูบา
ครบแล้วค่ะ
ว่า
เอา สั่งตามนะ
เอาเงินมา
กินได้ง่ายส่งตาม
เงินบาท
ของเราไปถาม2,000
แม่ ไลฟ์อยู่
ครบ
อันนี้ก็วันนี้พระสงฆ์ท่านมาสวด ซ้อมสวดยัติกฐินนะคะวันที่4พฤศจิกา
อันนั้น กาแฟ เสาวรส
ก็คือมีรอยๆอยู่นั่น
เอาในมันน้อยใหญ่น้อยของเด็ก
อันนี้
อันนี้มัทฉะน้ำมะพร้าว
อยู่ตรงไหนเนี่ยแม่น้ำปานะเนี่ย
อ๋ออันนี้ของอนาคอนด้าค่ะ
อนาคอนด้าเนี้ยเหรอคะอ๋อ
มีมัทฉะน้ำมะพร้าวแล้วก็กาแฟเสาวรส เอสเปรสโซ่เสาวรส
อ๋อค่ะ
มัทฉะน้ำมะพร้าว ส้มๆขม
ครูบาคะแล้วที่ซ้อมเมื่อกี้นี่คือจบแล้วใช่ไหมคะ
คือมีหนึ่งองค์หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ยัติสองครูบา หลวงพี่โสเบิ้ล
อ๋อคือเมื่อกี้นี่คือจบแล้วแต่จะซ้อมอีกครั้งไหมคะ
ซ้อมอีก
โอเค โอเคค่ะ
อันนี้จะตีแต่เล็กตัวเด้อ โดนมันมีมากมัทฉะน้ำมะพร้าว
มัทฉะน้ำมะพร้าว
อันนี้กาแฟไปเติมมาจ้า
ติดใจเลยติดใจเลย
อันนี้กาแฟไปเติม
ว่า
ดูมัน เอาแม่เทพมันหล่นแก้ว
กาแฟแบบนี้กาแฟผสม
กาแฟผสมกับน้ำเสาวรส อันนั้นก็จะเป็นมัทฉะ
เจ้ามาบอกจากมือ พอได้คนละ2-3 พันหนึ่ง
วานสีเบอร์เฮที่แม่น้อมเนาะ
พอดีเงินเหลือขึ้น
ที่แม่น้อมแล้วบอกว่า เบอร์เฮยังไงเจ้าขึ้นบ้านท่าน ออกมานั่งก็เลยถือ
อันนี้คือยังเหลือ2,000หรอแต่กี่นะ200
ไอ้
โอ้ย
ของพ่อไม่สาร
เอาไม่ไงเงินเท่าไหร่ เอาเงินมาทำบุญแล้ว
เอา
เอาโอ้ยเงินเรียนที่เราตีมันแบบ แต่ว่ามันแต่ว่ามัน200ไปมัน2,000เนี่ย
สาธุ เอาค่ะ ทำซี่ก็ได้
มา
<laughs>
<laughs>
พอเดี๋ยว
คะ อันนี้
ธนาคารกสิกรค่ะ
ค่ะ
จะขึ้นที่ท่าองค์ที่สาม
เว้นนิดหนึ่ง
เว้นนิดหนึ่งเว้นสัก5 วินับหนึ่งในใจ 1 3 4 5ไม่ได้ชื่อ
มันเขาเร็วหมดมา
เพราะว่าห้องน้ำหมดนะเขาต้องเว้นวรรคช่วงองค์สององค์สองสวดแล้ว
เวียนซะก่อน
เขาก็ไปทุกองค์กันเลยตัวกับอาจารย์แบบนี้มันจะหนึ่ง ผมเร็วนะส่งหลวงแล้วเขามีส่งในหน่อยทันทีการสั่งค่า บ่ล่ะเพื่อที่ดึงไม่ได้นะ
ว่า
เข้าที่พักเนี่ย
แล้วบอกองค์ต้องแบบสามมันไม่ต้องขานรับนะมันต้องว่าต่อเลยนะ
เพราะของผมมันนิ่งอยู่แล้วไงของผมทรงนิ่ง
027
องค์ที่สองเนี่ยองค์แรกก็ อาการข้ามะพันเตบ่ล่ะ
สองมันจะนิ่งนะ
องค์ที่สองนี่ทรงพึ่งนิ่งอยู่ทรงเงียบอยู่เลย
กสิกรค่ะ จ้ะ
แล้วเนี่ยทีแบบ
บัญชี
มันต้องมีเรื่องอยู่แล้วเพราะว่าผมต้องย้ายมาปกติครูบานั่งฝั่งนู้น
ค่ะ
ครูบาองค์หนึ่งองค์สองอันนี้ซ้อมเห็นครูบาลงมานั่งนี่ปกติครูบาต้องมานั่งบนพอสี่องค์เสร็จชุบครูบาก็สลับกับครูบารถสัง สลับ
แล้ววันซ้อมจริงก็ต้องนั่งตรงนี้เหมือนเดิมอ๋อ หลวงตานั่งกลาง
ผมครูบานั่งตรงนี้เนี่ยนี่แบบนี้เลย
แบบนี้ค่ะ
แบบนี้เลย
หลวงพ่อไม่สารใช่ไหม
2,000เหลือยังเหลือคู่ประโยคเหลือคู่ประโชคเห็นน้ำหอนหมอง
ครูบาโยงถึงแล้ว
คู่ประโชค
บอกเมื่อครูบาโยง
หลวงพ่อไม่สาร2,000
หลวงพ่อ2,000
เดี๋ยวน้องไส้อ่ะ
น้องไส้หลาว่าให้ผมไปเบิ่งเงินก่อน บอกให้อาจารย์ปอกน้ำ ให้แม่ทอดไข่ให้ว่าหันเร่งด่วน
กินเลย ทำไมเอา ทำหนึ่งถึงหาเด้อครับหนึ่งในเจหนึ่งสองสาม
โรงทานจะมีอะไรเลย
มีค่ะครูบา มีแล้วค่ะโรงทานก็มีแล้วค่ะ
บัดนี้จะเป็นการอุปโลกกสิณพร้อมแล้ว นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อ
Idāni kho bhante idaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ saṅghassa kaṭhinaddhāraṃ rahakāre yeva uppannaṃ. Idise ca kāle evaṃ uppannena dussena kaṭhinadhāro vassaṃ vuṭṭhānaṃ bhikkhūnaṃ bhagavatā anuññāto. Yena ākaṅkhamānassa saṅghassa pañca kappissanti. Anāmantācāro asamādānācāro gaṇo bhojanaṃ yāva tattha cīvaraṃ. Yo ca tattha cīvarupādo so nesaṃ bhavissati. Catūsupi hemantikesu māsesu cīvarakāro mahantigato bhavissati. Idāni pana saṅgho ākaṅkhati nu kho kaṭhinadhāraṃ udāhunakaṅkhati.
Ākaṅkhāma bhante. So kho pana bhante kaṭhinadhāro bhagavatā puggalassa aṭṭhārāvāseneva anuññāto nāññatra puggalassa aṭṭhārā aṭṭhakaṃ hoti kaṭhinanti hi vuttaṃ bhagavatā. Na saṅgho vā gaṇo vā kaṭhinaṃ attharati. Saṅghassa ca gaṇassa ca sāmaggiyā puggalasseva aṭṭhārā. Saṅghassapi gaṇassapi tasseva puggalassapi aṭṭhakaṃ hoti kaṭhinaṃ. Idāni kasimaṃ dassāma kaṭhinaṃ attharituṃ. Yo jiṇṇacīvaro vā dubbalacīvaro vā, yo vā pana ussahissati ajjeva cīvarakammaṃ nibbāpetvā sabbadhānaṃ aparihāpetvā kaṭhinaṃ attharituṃ samattho bhavissati.
Idha amhesu āyasmā caraṇadhammo bahussato dhammadharo vinayadharo ca brahmacārīnaṃ sandassako samādapako samuccecako saṅgahaṃsako bahunnaṃ ācariyo hutvā ovādako anusāsako samattho ca taṃ taṃ vinayakammaṃ abhikopetvā kaṭhinaṃ attharituṃ maññāma avevaṃ Sabbo yaṃ saṅgho imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato caraṇadhammo dhātukāmo tasmiṃ kaṭhinaṃ attharante sabbo yaṃ saṅgho sammameva anumodissati. Āyasmato caraṇadhammo imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ dātuṃ rucati vā no vā sabbasīmassa saṅghassa.
Rucati āvuso.
Yadi āyasmato caraṇadhammo imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ dātuṃ sabbasīmassa saṅghassa rucati, sādhu bhante saṅgho imaṃ kaṭhinadussaparivārabhūtaṃ ticīvaraṃ vassāvāsikapphitikāya aggahetvā āyasmato caraṇadhammo iminā apalokanena dadātu. Kaṭhinadussaṃ pana apalokanena dīyamānaṃ piyarūhati. Tasmā taṃ idāni ñatti dutiyena kammena akuppena vā anārahena āyasmato caraṇadhammo demāti. Dhammasannippānaṃ karotu.
Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadussaṃ uppannaṃ, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho imaṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato caraṇadhammo dadeyya, kaṭhinaṃ attharituṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadussaṃ uppannaṃ, saṅgho imaṃ
kaṭhinadussaṃ
Āyasmato caraṇadhammo deti. Paṭiññaṃ attharituṃ. Yassāyasmato khamati. Imassa kaṭhinadusassa āyasmato caraṇadhammo dānaṃ paṭiññaṃ attharituṃ. So uṇhassa yassa na khamati, so bhāseyya. Dinnaṃ dinnānaṃ saṅghena kaṭhinadussaṃ āyasmato caraṇadhammo paṭiññaṃ attharituṃ. Khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.
สา
คือหยุด คือหยุด
Uppannaṃ saṅgho imaṃ kaṭhinaṃ dussaṃ.
คือหยุดพร้อมกัน ถ้าไม่หยุดพร้อมกัน
Suṇātu me bhante saṅgho,
ก็ไปเลย
imaṃ saṅghassa kaṭhinadusshaṃ uppannaṃ.
หยุดเลย ไป
Saṅgho imaṃ kaṭhinaṃ dussaṃ āyasmato caraṇadhammo
ต้องมองกัน ห้ามหยุด มัน
deti.
อันนี้หยุด ผมพาหยุดด้วย ผมไม่ต้องหยุด
ต้องมีคนใดคนหนึ่งยืนพื้นไหม
มันต้องยืน มันต้องยืนนะคนหนึ่ง ห้ามหยุดนะ ยืนจำไว้
วันนี้มีกล้องเดียวครูบา
ฮะ
วันนี้ยังมีกล้องเดียวนะ
นี่ ตรงนี้โยมเต็มเลย มีชีนั่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ยังมีกล้องเดียว
แปดช่อง
ใช่ค่ะ ต้องมีด้วยแล้วค่ะ ทีวีเนี่ยพวกเนี้ย
ทีวีอะไรมีเลย งานใหญ่เลย
ต้องมีมาแล้วค่ะ มีอยู่แล้วค่ะ
ห้ามหยุด ผมกับผม ผมพาหยุดเลยเมื่อกี้เนี่ย ต่างคนต่างหยุดไว้ ถือว่าเนาะ มันหยุดพร้อมกันนี่มันไม่ใช่มันเงียบ อันนี้มีอะไร มีอะไร
มันเกินกันยังไงเรื่องนี้
มันเป็นจังหวะที่ดีเลยเมื่อกี้เลย อะไรตรงไหนเมื่อกี้เนี่ย อิมังนี่เหรอ Uppannaṃ saṅgho imaṃ นี่เหรอ Kaṭhinaṃ dussaṃ āyasmato เหรอ เอาใหม่ เอาอีกรอบ เอาใหม่นะ
เอาอีกรอบ
ห้ามหยุดนะ อันนี้นะ จำเลย ทำทานนะองค์เราสองคนทำทานที่ดูเลย เอาให้คนคิงลุกไปเลยนะ เอาหนึ่งสองสาม
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadussaṃ uppannaṃ, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho imaṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato caraṇadhammo dadeyya, kaṭhinaṃ attharituṃ, esāyati. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadussaṃ uppannaṃ, saṅgho imaṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato caraṇadhammo deti, kaṭhinaṃ attharituṃ, yassāyasmato khamati, imassa kaṭhinadusassa āyasmato caraṇadhammo dānaṃ kaṭhinaṃ attharituṃ, so buddhassa yassa na khamati, so bhāseyya. Dinnaṃ idaṃ saṅghena kaṭhinadussaṃ āyasmato caraṇadhammo kaṭhinaṃ attharituṃ, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.
เดี๋ยวเอาไมค์ออกนิดนึง เครือ ไมค์ครูบาใกล้ไปทีนี้ครูบาเครือเนี่ยนะ เอาไมค์ออกอีกนิดนึง เพราะว่าผมฟังแล้วเสียงครูบาเครือ ถ้าเอาไมค์ออกนิดนึงเสียงมันจะเด่น มันจะชัด ถ้าเราใกล้ดูว่า โอ้โห โอ้โห อย่างเงี้ยนะ เอาออกนิดนึงของความฟังมันเครือเสียงเครือ เอาไปเราใกล้ไป เนาะ
ค่ะ
เนี่ยปุ๊บฟัง คือแอบดูมันใกล้ไปเนี่ยออกห่างๆนิดนึงจริงเป็นเสียงเบส ถ้าเอาใกล้ไปเสียงเบสมันขึ้นเยอะเอาออกมาระดับนึงเสียงเบสมันน้อยลงทีนี้มันมีแต่เสียงมันจะ balance พอดีเห็นไหมเวลาพูดเห็นไหม อุโปสถะกรณโตเห็นไหม อุโปสถะกรณโตเห็นไหมเห็นไหม โอเคเนาะ
นี่ค่ะ
กี่โมงแล้วนี่ บ่ายโมง
ปิดนะคะครูบา
เดี๋ยวประมาณพวกครูบาก็บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมง 6 นาทีครับ
เขาก็หยุด เพราะว่าเขามาทำความสะอาด
ค่ะ บ่ายโมง 6 นาทีครูบาจะซ้อมอีกรอบเหรอคะ
รอบนี้ไม่ได้รอบอีกแล้ว
อ๋อสาธุค่ะ